คนที่จะเป็นสามีภรรยากัน หรือเป็นเนื้อคู่คู่สร้างคู่สมคู่บารมีกันเนี่ย ส่วนมากหน้าตาผิวพรรณ สติปัญญาจะพอๆกัน เรียกว่าเป็นคนคนเดียวกันได้ คือเวลาทำอะไรเนี่ย หรือจะไปที่ไหน เพื่อไม่ให้เกิดความระหวาดระแวงซึ่งกันและกันก็ต้องบอก บางทีภรรยาเราไปกับผู้ชายอาจจะเป็นญาติก็ต้องบอกเขาก่อน หรือเราไปไหนก็ตาม บางทีมันเลยเวลา ว่าจะกลับเวลานี้กลับมาช้าก็ต้องโทรบอก หรือสามีจะกลับมาช้าก็จะต้องโทรบอกภรรยา หรือเวลาจะมีอะไรกิน ซื้อข้าวซื้อของซื้อขนมเนี่ย ก็จะต้องมากินด้วยกัน หรือถ้าเลยเวลาติดธุระก็ต้องรู้จักโทรมาบอก แม้แต่งานการนอกบ้านภรรยาก็ควรที่จะต้องทำแทนสามีได้ พอเวลาเจ็บเวลาป่วยเวลาไม่ว่างภรรยาต้องทำแทน หรืองานในบ้านสามีก็ต้องทำได้ หมายถึงว่าหุงข้าวหุงปลาในเวลาที่ภรรยาเจ็บป่วยหรือติดธุระ พอต่อไปภรรยาอาจจะติดงานมีการเลี้ยงลูกก็ต้องดูแลทำให้ลูกกิน หรือเวลาพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเจ็บป่วย ไม่ว่าเราจะยุ่งขนาดไหนก็ตาม ก็จะต้องละภาระทุกอย่างเพื่อไปเฝ้าเอาอกเอาใจ โดยเฉพาะถ้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะต้องรู้จักแสดงความมีน้ำใจนะไปเฝ้าไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวหรือติดเตียง เราก็จะต้องช่วยดูแลอย่างดีเหมือนพ่อเหมือนแม่เรา ฉะนั้นถ้าเราทำถูกหลักอย่างนี้แล้ว ชีวิตครอบครัวเราก็จะมีแต่ความเจริญ เราก็รักพ่อรักแม่ พ่อผัวแม่ผัวก็จะรักเราเหมือนลูก คือมีความสนิทใจซึ่งกันและกัน ชีวิตครอบครัวก็จะได้มีแต่ความสุขความเจริญ ลูกหลานออกมาก็จะเป็นปึกเป็นแผ่นดี เจริญพร